มาช่วยโลกแต่ว่าวันนี้อยาขอพูดสั้นสักหน่อยเมื่อต้องการให้จบในข้อที่ว่าพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนําว่าจงอยา่าท่านทั้งหลายจงไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายคําว่าธรรมก็คือความดีถ้าเราไม่ประมาทก็หมายความว่าเราปฏิบัติอยู่ในความดีตลอด ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งมาถึงตามที่กล่าวแล้วนั้นเป็นความดีทั้งหมดแต่คนทุกคนเชื่อองค์สมเด็จพระบรมสุขตและปฏิบัติตามในโลกโลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์ในข้อต่อไปท่ากล่าวว่าความเคารพหนึ่งความไม่จองห้องหนึ่ง ความยินดีด้วยของอันมีอยู่หนึ่งความมุอุปการะอันท่านกระทำแล้วแก่ตนหนึ่งอย่างนี้ควรมีแก่บ,บุคคลทางหลายเมื่อการเคารพคารวะซึ่งกันและกันไม่ได้หมายถึงว่าความเกรงกลัวซึ่งกันและกันเมื่อเราเคารพท่านท่านก็เคารพเราสร้างความประทับใจในความรัก อย่างนี้ก็ความรู้สึกของเราเป็นสำคัญถ้าไปในที่ใดก็ตามถ้าใครเขายกมือไหว้สแสดงการนอบน้อมกับเราเราจะมีความรู้สึกเป็นยังไงว่าไม่จองหองก็หมายความว่าถ้าบุคคลผูใ้ใดทั้งเกือ้อกูลกับเราเรายอมรับแล้วก็เห็นใจท่านสนองท่านยอมรับนับถือในความดีของท่านอีกระการหนึ่ง ยินดีด้วยของที่ตนมีอยู่หมายความว่าเราไม่พยายามลักไม่พยายามขโมยไม่ทำลายทำลายความสุขของคนอื่นคนอื่นในเข้าของเรามีอย่างไรพอใจอย่างนั้นทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนขี้เกียจ ว่ายินดีในของที่เรามีความสามารถจะสร้างขึ้นมาได้เองโดยชอบธรรมถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องตามกฎข้อบังคับข้อมูลคณะตอกถูกต้องตามประเพณีนินยมไม่ไปยื้อแย่งไม่ไปคดโกงบุคคลอื่นแล้วความเป็นผู้มีอุปการะอันท่านทำแล้วแก่ตนหมายความว่าบุคคลใดท่านมีความดีสําหรับเรา เมื่อเป็นโอกาศที่เราจะอุปการะท่านได้เราก็อุปการะท่านเป็นนัตทุกคนในโลกไม่ต้องเลือกเฉพาะพ่อเฉพาะแม่ต่างคนต่างทําความดีสนองซึ่งกันและกันถ้าทําได้อย่างนี้ทุกคนในโลกโลกจะมีความสุขหรืว่าโลกจะมีความทุกข์ได้เห็นว่าพระพุทธศาสนาช่วยคนในโลกแล้วได้อย่าง ข้อต่อไปท่านบอกว่าฟังธรรมโดยการหมายความว่าการฟังธรรมก็คือฟังคําแนะนำในได้ของความดีธรรมะเนี่ก็แปลว่าความดีในบุคคลใดที่มีการประชุมกันบ้างมีการอบรมกันบ้างการแนะนํากันบ้างการสงสงรค์กันบ้างในได้ของความดีเราพยายามฟังความดีไว้เสมอเสมอ จดจำไม่ว่าใครเขาพูดว่าอย่างไรเป็นความดีจำไว้จำทีละน้อยละน้อยละน้อยมันก็ซึมเข้าไปในใจเองเมื่อการฟังความดีไว้เป็นปกติไอ้ความดีมันก็ฝังใจเ <c oughs> มื่อความดีฝังใจการกระทำก็ทำดีพูดก็พูดดี ทั้งนี้เพราะอะไรว่าการทําก็ดีการพูดก็ดีมันมาจากใจใจเป็นผู้สัง่งใจเป็นผู้คิดใจคิดจะทําทชั่วกายมันก็ทําชั่วแต่ใจคิดจะทําทดีกายมันก็ทําดีใจคิดจะพูดชั่วปากมันก็พูดชั่วแต่ใจคิดจะพูดดีปากมันก็พูดดี นี่เป็นอนุว่าการฟังธรรมการฟังธรรมนี่มันหมายถึงว่าการฟังเทศือฟังที่คนเขามีความประพฤติดีแล้วพูดถูกต้องมีประโยชน์ทั้งเราและเขาไม่เบียดเบียนซส่งกันเลยกันไม่ให้คิดประทุษร้ายเส่งกันและกันให้มีการเกื้อกูลซึ่งก <c oughs> ันและกันต่างคนต่างสงเคราะห์กันต่างคนต่างประพฤติดีประพฤติชอบกหากัน ต่างคนต่างอ่อนน้อมก็หากัรเขาพูดแบบนี้เราฟังแล้วพูดแบบนี้พูดโดยธรรมพูดยังไงบ้างก็ต้องตอบว่าเหมือนกับที่พูดมาแล้วทั้งหมดนั่นแหละพูดโดยธรรมและอาจจะมีอะไรยิ่งไปกว่านี้ก็ได้เป็นเรื่องของการของสมัยถ้าคนทุกคนปฏิบัติตนอย่างนี้ท่านทั้งหลายจะเห็นว่าโลกเป็นสุขและโลกเป็นทุกข์ แล้วก็จะเห็นว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลกได้อยังหรือว่าพระพุทธศาสนาเกะกะโลกนี่ข้อต่อไปองกล่าวว่าถ้ามีความอดทนแล้วก็เป็นคนว่าง่ายมีความเห็นสมณะทั้งหลายหมายความว่าอะไรสมณานันจทัศนัง แล้วก็เห็นบุคคลผู้มีความสงบจากความชั่วไอ้คำว่าสมณะเนี่ยจากความชั่วท่านแปลว่าเลือเ่อยเฉยแบบมีวาจาจะพูดจาโดยธรรมทั้งหมดนี้เป็นเรื่องดีหรือเรื่องชั่วมาว่ากันทีละข้อเออหนึ่งมีความอดทนต่อความยากลำบาก ที่เราจะทำความดีทุกอย่างในการงานที่จะพึงประโยชน์แก่นตนคนดีเป็นประโยชน์แก่นตนคนดีในจริยาที่ต้องพึงประพฤติปฏิบัติให้มันเกิดคุณเกิดประโยชน์แก่นตนคนดีไม่เบียดเบียงใครแต่ความสุขมาถึงเราการปฏิบัติแบบนั้นมันก็ต้องต่อสู้ต่ออุปสรรคคือความยากความลำบาก หรือว่านักเรียนนักศึกษาตั้งใจเรียนตั้งใจศึกษาไม่ไปกระโดกกระเดกกระโดกกระเดก,ดกไปเดินขบวนที่น่นชมนมที่นี่สตรายที่นั่นนี่ครูเขาไม่ได้สอนหรือว่าครูคนใดเขาสอนก็ไม่ทราบทำความอดทนในด้านความดีคือเราจะทำความดีทุกอย่างมันต้องมีอุปสรรคอดทนต่อสู้จนกว่าสิ่งเหล่านั้นจะเกิดผลแก่ตนนี่อย่างหนึ่ง คนเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายหมายความว่าเขาแนะนำในด้านความดีรารับฟังแล้วก็ปฏิบัติตามนี้การเห็นคนที่มีความดีมีความชั่วหมดไปมีแต่ความดีดีทุกอย่างจิตบริสุทธิ์วาจาบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์กายบริสุทธิ์ วาจาที่กล่าวมาก็เป็นสมโทนิยกัถาคือเป็นวาจาที่ชอบใจเป็นที่น่ารักอาการกายที่สแสดงออกมาก็น่ารักชื่นอกชื่นใจน้ำใจที่สแสดงออกก็เต็มไปได้วยความเมตตาปราณีนี่แปลว่าต่างคนต่างเป็นอย่างนี้เหมือนกันทั้งหมดในโลกต่างคนต่างไม่มีความชั่วมีแต่ความดี เอาความดีเข้าประสานกันอย่างนี้โลกนี้จะมีความสุขหรือว่าโลกนี้จะมีความทุกข์ในข้อต่อไปท่านบอกว่าเจนจาโดยธรรมเจนจาธรรมโดยการก็หมายความว่าเราจะพูดเราจะจาอะไรก็ตามเราจะไม่กล่าวแต่วาจาที่เป็นโทษสั่งสนทนากันแต่ในวาจาที่เป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์ในความชื่นใจเป็นประโยชน์ในการธรมาหากินเป็นประโยชน์ในการอยู่ร่วมกันเขาเรียกว่าเจนจาธรโดยการถึงการถึงเวลาบางครั้งบางคราวเราก็ไปชุมนุมกันว่าที่พวกเรามีความทุกข์อยู่อย่างนี้มีอะไรเป็นเหตุแล้วเราจะกำจัดเหตุของความทุกข์นั้นได้ประการใดช่วยกันแก้ไขช่วยกันคิด อย่างนี้ท่านถือว่าโลกเป็นสุขแล้วว่าโลกเป็นทุกข์แต่คนทุกคนทำได้หมดในข้อต่อไปท่านกล่าวว่าจงทำลายกิเลสให้สิ้นไปหนึ่งจงประพฤติอย่างพรมหนึ่งเห็นอริยสัจทังหลายหนึ่งทำพนิพันธ์ให้แจ้งหนึ่งแย่ไหม การมีความเพียนเป็นเพื่องเผากินเลสได้ความกินเลสก็คืออารมณ์จิตที่มันเศร้าหมองมันหมองหมัวอารมณ์จิตชั่วอารมณ์จิตคิดว่าอยากจะรักจะขมโมยเขาอารมณ์จิตที่คิดอยากจะวิค่าเข่งค่าเขาอารมณ์จิตที่หลงไหลไฝ่ฝันเกินพอดีว่าสิ่งที่ถ้ามันจะสลายตัวเราคิดว่ามันจะมาสลายตัว เนื่ออารมณ์อย่างนี้เราพยายามคิดว่าอยาให้มันมีในจิตของเรา <c oughs> เการรักการขโมยยืแย่ทรัพย์สมบัตเขาบุคคลอื่นะเราก็ไม่ชอบเมื่อเราไม่ชอบชาวบ,บ้านที่ไหนเขาจะชอบเราไปทำเข้ามันก็เกิดสัตรูเ <c oughs> นื้ออารมณ์ที่อยากจะมีค่าเคงค่าทำร้ายบุคคลอื่นเราถ้าเขาคิดกับเราเราชอบไหมล่ะนิ่ว่ากันได้อารมณ์โดยตรง ยังไม่ทำได้เพราะอารมณ์คิดตัดอารมณ์คิดตัวนี้เสียแทนที่เราจะคิดลักคิดขโมยเขาเราก็คิดเกื้อกูลซึ่งกันและกันเพื่อแผ่ซึ่งกันและกันมาเป็นความสุขดีกว่าเรามีเพื่อนดีกว่ามีศัตรูการที่จะคิดทำร้ายซึ่งกันและกันแล้วก็เลิกคิดเมตตาปราณีปรารถนาในการสงเคราะห์ปรารถนาในการเกือก้อกูลสร้างความเป็นมิตรดีซึ่งกันและกัน อย่างนี้โลกจะมีความสุขหรือว,ว่าโลกจะมีความทุกข์ท่านบอกว่ามีความประพฤติอย่างพรหมความว่าพรหมก็คือเป็นผู้ประเสริฐพรหมมีอะไรมีความประพฤติหนึ่งรักซึ่งกันและกันเมตตาไม่ตั้งหน้าตั้งตาเป็นศัตรูกันสองกรุณาสงสารช่วยเหลือกันให้เป็นสุข สามไม่อฉาด้ยสยาเสงกันเลยกันใครดีพอยินดีด้วยสี่อุเบขาวางเฉยถ้าความแก่มันเข้ามาถึงมกม่รู้ตัวมันแก่ไม่ดิ้นรนความตายจะเข้ามาถึงก็ไม่หนักใจเพราะรู้อยู่แล้วว่าเกิดมามันจะต้องตายเป็นอนว่าพรหมถ้ามีความรู้สึกอย่างนี้ไม่ต้องไปเป็นพระพรมหมเหาะคืบๆบรนกรร ถ้ารมอย่างนี้มีด้วยกันทุกคนต่างคนต่างมีความรักต่างคน,ต,งคงต,งคนต่างมีความส,าสงสารต่างคนต่างไม่อิสยาสิ่งกันนี้ชาอิสยาสิ่งกันละกันโลกนี้จะมีความสุขหรือว่าโลกนี้จะมีความทุกข์ในข้อต่อไปท่านบอว่เห็นอริยสัจที่เขานี้ปวดหัวฟังเป็นภาษาบาลีเขาหน่อยปวดหัวแล้ว อริยสัจนี่ไม่ไว้แล้วพ่อคุณเอ้ยเป็นเรื่องของพระรหันนี่เขาจะทำกันแต่เปล่านี้เราพูดถึงอริยสัจของชาวบ,บ้านอาริยสัจจะหมายความว่าความจริงที่เป็นปัจจัยให้เกิดความบริสุทธิ์ถ้าแปลซะแบบนี้มันก็สบาย ไม่ใช่ว่าอริยสัจความจริงที่ทำตนบุคคลให้เป็นพระอริยเจา้านอนต้องไปพูดกับพระเอากันอย่างสมสบายพระในไปพูดกับแกเข้าที่แกก็ไม่รู้เหมือนกันพระแกบวชเข้ามาแะบอกกมีสินสองร้อยี่สิบเจ็ดบางองค์ไปดูสินห้าไม่มีก็มีนิว่ากันบางองค์นะไม่มีแม้แต่สินห้าแต่สินสองร้อยี่สิบเจ็ดก็มีแล้วไม่มีก็ไม่รู้ นี่ดีพูดนี่ไม่ใช่นินทายกันมันเป็นความจริงนี่เราเห็นอริยสัจได้เ,เห็นยังไงสัจจะความจริงที่เข้าถึงความบริสุทธิ์ก็นั่งนึกดูที่อะไรหน้อที่ทำให้เราเป็นผู้บริสุทธิ์โลกนี้เขาต้องการคนเช่นไรหนึ่ง โลกนี้ทั้งโลกไม่ต้องการคนใจร้ายที่ว่าทั้งโลกก็เพ่อะอะไรไปถามดีไปถามคนทั้งโลกว่าต้องการคนใจร้ายมะเจอหน้าชกเจอหน้ายิงเจอหน้าฟันเจอหน้าแทงเจอหน้าเปกเปะซอกเขาไม่ยังเจอหน้ากันเข้าอย่างนี้เ้าทำอย่างนั้นชาวโลกต้องการไหม ถ้าถามด้วยความใจจริงแต่คนนั้นเขาไม่บา้าเขาก็ตอบว่าไม่เอาแล้วอีรูปนี้ไม่เอาต้องการอย่างเดียวคนที่รักฉันจ้ะนี่ในเมื่อเรามีอริยสัจเรือเรารักษาความจริงที่เป็นปัจจัยของความสุขต่างคนต่างก็ไม่โหดร้ายเท้าบารมประหารซึ่งกันและกัน อันหนึ่งอริยสัตว์ที่เป็นทำให้โลกมีความสุขก็ต้องเราต้องการรักษาทรัพย์สินของเราโดยไม่ต้องการให้ใครมายืดแย่งมาลักขมโมยมาว่าคดมาโกงเราเห็นประโยชน์ในส่วนนี้ทุกคนต่างเห็นต่างประโยชน์ในส่วนนี้ก็ต่างคนต่างยอมรักษาสิทธิสิ่งอะไรกันไม่ด้านทรัพย์สินต่างๆไม่คดไม่โกงไม่ยื้ไม่แย่งใคร ไม่ใช่มาออกอากาศออกโทรทัศน์ไหวฉันไม่โกงฉันไม่โกงฉันบริสุทธิ์ผุดฟองแต่ที่ไหนได้เลือแพลบเดียวรวยกันเป็นร้อยล้านพันล้านความจริงนั่นก็ไม่ได้โกงแต่ได้มาโดยการไม่บริสุทธิ์นี่เป็นข่าวเล่าลือมาหลายสิบปีแล้ววกนั้นตายไปหมดแล้วตายหมดเคยดีข่าวแหมเวลาจะเข้ามาบริหารประเทศ ร้องหม่มร้องไห้สงสารประเทศว่าประเทศมีแต่คนคดคนโกงฉันทําและจะทำํำในความบริสุทธิ์แต่ว่าทําเข้าจริงๆแล้วไม่กี่วันนะบ้านไม้กลายเป็นบ้านตึกตึกเล็กกลายเป็นตึกใหญ่ร่ารวยเงินเป็นร้อยล้านพันล้านอย่างนี้ไม่ใช่เห็นอริยสัจแล้ว ถ้าสัตว์ตัวหลังก็ต้องเป็นสัตววะอริยสัตว์วะหมายความบริสุทธิ์อย่างสัตย์ิย์ฉันไม่เป็นเรื่องแบบนี้ไม่เป็นเรื่องไม่ใช่อริยสัต์การเห็นอริยสั์ในที่นี้ก็ต้องเห็นว่าการยื้อแย่งสิ่งกันละกันนะมันไม่ดีถ้าเราถูกเขาบบงแบบนี้นี่เราไม่ชอบต่างคนต่างก็ไม่ทํากัน อย่างนี้เชื่อไปเห็นอริยสัจยอมรับนับถือในสิทธิทรัพย์สินเึ่งกันและกันไม่คดไม่โกงไม่ลักไม่ขโมยกันอริยสัจที่สามสำหรับชาวบ้านเราก็รู้จักความจริงที่ทำให้เราเป็นผู้บริสุทธิ์คือเมื่อ,อยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่นนี่ก็ฟังกันมาแล้วในอริยสัจข้อที่สของชาวบ้าน เป็นความจริงที่เราต้องการกันถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ก็คือหนึ่งต่างคนต่างไม่พูดโกหกโมเท็จพูดแต่ความจริงสองต่างคนต่างไม่พูดคำหยาบพูดแต่วาจาไพเราะสนองสดเป็นที่รักเป็นที่ลื่นหูพูดแล้วผู้พูดก็สบายใจผู้ฟังก็สบายใจสามวาจาที่พูดไป เราก็ไม่ต้องการเขาก็ไม่ต้องการทั้งหมดในต่างคนต่างไม่ต้องการนั่นก็คือวาจาที่สร้างความแตกรราสิ่งกันละกันสี่วาจาเป็นที่สะเทือนใจชาวบ้านทั้งเราและเขาต่างคนต่างไม่ชอบใจวาจาสีร่รายการนี้เราไม่ชอบใจเขาก็ไม่ชอบใจคนทั้งโลกก็ไม่ชอบใจเราก็รักษาสัจจะนนี้ไว้ให้เป็นอริยะคือใช้วาจาให้บริสุทธ พูดแต่ความจริงพูดแต่วาจาที่อ่อนหวานพูดแต่วาจาที่เกิดประโยชน์ในความสามัคคีพูดแต่วาจาดีที่ไม่สะเทือนใจอย่างนี้โรคจะเป็นสุขและเป็นทุกข์และอริยสัจข้อสุดท้ายก็คืออย่าทำจิตใจใขาดสติสัมปชัญญะด้วยการดื่มสุราได้ไม่ไร ว่าทพูดมาแล้วในการดื่มสุราดมเมรัยไม่กลัวใครทั้งหมดแม้แต่คุกตารางก็ยังไม่กลัวดีไม่ดีก็จำใครไม่ได้หมดพ่อแม่ก็คิดว่าเป็นลูกฟุตบอลไปก็มีบางทีพัญญาบรเป็นที่รักบุตรเป็นที่รักพเพราะดื่มสุราเมรัยเราเห็นพัญญาเระบรเป็นฟุตบอลไปสักไเยอะแต่ดีไม่ดีฟุตบอลเกิดมีหนามเธอเคยดีนข่าวไปซ้อมเธอเข้า บ่อยๆแต่ก็ปืนนวดไปเสียตายหลายรายไปแล้วนี่เพราะการดื่มสุราเมรัยเป็นปัจจัยอาลัมมแม่ไดขั้นสุดท้ายได้กล่าวว่าจงทำพระนิพพานให้แจงไม่แจ๋วจะไปนิพพานก็นไหมล่ะนิพพานตัวนี้ที่เราพูดกันนี่พูดกับชาวโลก ชาวโลกไปนิพานก็นได้ก็ทีนิพานของชาวโลกมันจะไปยากลาบากอะไรรู้จักนิพานของชาวโลกไหมไปเที่ยวนิพาน,นสักทีดีไหมคนฟังอย่าเพิ่งปิดสถาอยาพิ่งปิดเครื่องรับเท่าไหร่โอ้โหนี่เตรียมจะปิดวิทยุกันอยู่แล้วทีเนี้ย พอจะชวนไปนี่พายอย่าปิดวิทยุบอกไปยังไงดับเบิลทูลูกยังเล็กอยู่นี่เมียยังไม่มีอะไรอยากกินผัวยังมีความลาบากโอ้ยอเจ้านี่เจ้าสิงก็ยังทวงโอ้มันยากลําบากเหลือเกินเมียไปนี่พายกันยังไงไปไม่ไหวแล้วพอคุณแม่คุณเ้ยดีไม่ดีก็จะตะโกนร้องลงมาบอกนี่ตาตาคนดีพูดเนี่ยแกพูดอะไรหลับหูหลับตาพูดได้ย,ยังไง จะมาชวนชาวบ้านไปนิพพานจะไปไหวไหมก็ต้องตอบว่าไหวสิเราไปนิพพานกันนี่มาพูดถึงนิพพานเขาจะบ้านนะไม่ใช่นิพพานของชาววัดนะนี่นิพพานก็มีหลายอย่างจะเอาไอ้คนอยู่บ้านจะให้ไปพูดอย่างคนอยู่วัดให้ปฏิบัติอย่างคนอยู่วัด คนอยู่วัดให้ปฏิบัติอย่างคนอยู่บ้านมันก็ขวางโลกหรือที่ภาษิตโบราณท่านบอกว่าศึกอยากสวดบทอยากร้องเวลาศึกจากความเป็นพระละผีตายที่ไหนไม่ได้ได้ชอบไปสวดที่นั่นสวดแล้วก็ไม่มีอะไรเขาไม่ได้จ้างสวดแต่ก็ไม่แน่นะบางทีไปสวดแล้วก็ได้กินเหล้าเมายามันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย พระที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาดันอยากจะร้องเพลงเข้ามาสิอีกเม่ร้องเพลงในใครเขาจ้างร้องนะพระเนี่ไม่มีใครเขาจ้างไปร้องเพลงมันก็ไม่ถูกนี่วันนี้เราพูดกับชาวโลกก็วชวนชาวโลกปณนิพนธ์ไปไหมไปหรือไม่ไปฟังเรื่องราวของนิพนธ์ชาวโลกกันก่อนนิพนธ์แปลว่าด,ดับ หรือว่าดับอารมณ์ของความชั่วความชั่วระดับไหนก็ความชั่วระดับชาวโลกอะไรบ้างที่มันเป็นความชั่วที่เราวางกฎกันไว้ตามอำนาจของกฎหมายตามอำนาจของกฎข้อบังคับตามประเพณีนิยม ประเพณีนิยมบอกว่าสิ่งนี้เป็นความชั่วพวกเราจะทํากันประเพณีนิยมนี้ย่อมไม่เหมือนกันแต่ละเขตอย่างนี้เป็นความชั่วพวกเราจงอย่าทําถ้าทําแล้วมันเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์จะต้องแตกร้าวกันเราก็ไม่ทํามันเสียสินี่กดข้อบังคับของหมู่คณะใด วางไว้ว่าอย่างไหนมันเป็นความชั่วจงอย่าทำเราก็ไม่ทำประเทศใดวางกฎหมายไว้อย่างไรให้ยอมรับนับถือซึ่งกันละกันตามกฎหมายเราก็ปฏิบัติตามนั้นกฎหมายของโลกวางไวอย่างไรเราปฏิบัติตามกฎหมายของโลกอย่างนี้เรียกวันดับคือนิพพาน ดับความฝ่าฝืนกฎข้อบังคับและประเพณีอย่าลืมนะนี่พาน,นี่ครับแรลว,ว่าดับนิพานไม่ได้แปลว,ว่าศูนย์ดับอะไรดับอารมณ์ของความชั่วเป็นว่าการดับในที่นี้หมายถึงว่าจิตเราไม่ยอมคิดจะฝ่าฝืนกฎหมายของประเทศกฎข้อบังคับของหมู่คณนะ ประเพณีของท้องถิ่นแล้วก็กฎหมายของโลกนี่ต่างคนต่างดับความอารมณ์ชั่วยอย่างนี้ทั้งหมดทุกคนยอมรับนับถือกฎหมายของประเทศกฎข้อบังคับของหมู่คณะประเพณีของเขตกฎหมายของโลกอยากจะถามว่าโลกนี้จะมีความสุขหรือว่าโลกนี้จะมีความทุกข เราก็ต้องตอบกันได้ว่าโลกนี้จะต้องเต็มไปด้วยความสุขโลกนี้ไม่ได้เต็มไปด้วยความทุกข์เป็นอันว่าเรื่องราวที่พระพุทธศาสนาช่วยโลกพูดมายาวบ้างสั้นบ้างก็เห็นว่าจะต้องจบกันเพียงแค่นี้อย่าลืมว่าที่นำมาพูดนี้พระพุทธศาสนาช่วยโลกนี่มันหนึ่งในแปดหมื่นสี่พันเรื่องเท่านั้นนะ และเหลีกแปดหลือนสก้าร้อยเก้าสิบเก้าเรื่องในเก้าิเก้าหัวข้อที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำเพื่อให้โลกเป็นสุขให้ระันดาท่านผู้รับฟังท่านรับฟังไปแล้วทั้งหมดจึงไปกำหนดตั้งใจคิดว่าองค์สมเด็จพระธรรมสามมิตรที่สอนไว้ที่เรียกกันว่าพระพุทธศาสนา ถ้าคนทุกคนทําได้จะมีความสุขหรือจะมีความทุกข์โลกนี้จะเต็มไปด้วยความสุขและโลกนี้จะเต็มไปด้วยความทุกข์ด้วยความเดือดร้อนสําหรับวันนี้ก็อขอลาก,ก่อนแล้วก็ขอลาในเรื่องราวของพระพุทธศาสนาช่วยโลกไป,ปช่ด,ด้วยพระมันจบแล้วขอท่านผู้รับฟังทุกท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผลผล และจงเจริญไปด้วยจาตุลพิตาพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันณะสุขะภาละละปฏิพานหากทุกท่านมีความประสงค์เสียงใดก็ค่อยได้เสียงนั้นสงความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี